ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดท่าซุงนะครับสำหรับท่านผู้แสวงบุญแสวงโชคแสวงลาภทุกๆท่านนะครับ บริเวณจุดนี้ เรียกกันว่าบริเวณ ด้านหน้าพระยืน30ศอกหรือองค์หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ ซึ่งได้ชื่อว่า เป็นบริเวณที่มากไปด้วยลาภนะครับเหมาะแก่การสวดคาถาเงินล้านและขอโชคขอลาภเป็นอย่างยิ่ง ส่วนบริเวณด้านข้างที่เห็นนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าองค์เจดีย์พุทธานนะครับภายในเจดีย์จะบรรจุไว้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่มีค่าทั้งหลาย ที่องค์หลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ท่านได้สร้างไว้ให้ตามบัญชาของ พระเบื้องบนนะครับที่ ทรงบัญชาให้สร้างไว้เพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะนะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเดินทางมา ก็อย่าลืมกราบองค์เจดีย์พุทธานด้วย เมื่อเรามาจุดนี้นะครับอย่าลืมสวดพระคาถาเงินล้านแล้ว กราบขอโชคขอลาภ ตามที่เราปรารถนาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปห้องด้านหลัง นี่บริเวณเป็นห้ององค์ด้านหลังพระยืนนะครับเขาจะปิดเปิดเป็นเวลานะ ซึ่งผมลืมไปแล้วว่าเขาเปิดเวลาใดบ้างนะครับก็ท่านสามารถมา ดูเวลาที่หน้าบานประตูได้นะฮะ ภายในนี้ก็ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบอกวิธีนะครับเราสามารถ ทำบุญเปลี่ยนผ้า องค์หลวงพ่อพระยืน30ศอกจำลองได้นะครับใครอยากได้สีประจำวันเกิดหรือว่าสีอะไรก็สามารถเลือกที่จะทำบุญเอาสีนั้นๆได้เลย ส่วนผมกับครอบครัวนะครับขอเป็นสีทองแล้วกันนะครับเพราะว่า สีทองนี่เป็นสีอันเป็นมงคล เป็นสีสากล นะครับซึ่งถวัน ทั้ง สวรรค์ทั้งเมือง ทิพย์เมืองต่างๆก็จะใช้สีทองเป็น มงคลอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้สบายสีทองนะครับองค์ หลวงพ่อพระยืนหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาจำลองนี่นะครับ อานิสงส์ ส่วนนี้อย่าลืมนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามเจ้าหน้าที่ ที่เขาอยู่ด้านในได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ห้องนี้เขาไม่ได้เปิดอยู่ตลอดนะครับก็จะมีเวลาปิดเปิดยังไงก็ ขออภัยจริงๆนะครับ ผมไปแล้ว ผมลืมเวลาจริงๆนะฮะ เป็นความบกพร่องของผมเองนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ FC ทั้งหลาย ที่จะไปตามรอยนะ ก็หลังจากที่เราทำบุญอิ่มบุญในส่วนนี้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปส่วนอื่นๆต่อไป นะฮะ อย่างที่บอกครับใครชอบสีอะไรก็จะมีสีประจำวันเกิดให้เลือกกันเลยนะครับ สำหรับเทปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชม เดี๋ยวเราไปชมคลิปอื่นๆต่อไปเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ